หมายสูงวันเหลือนฮามนค่ะ มันได้เป็นวันเหลือนมนของตั้งเมืองไทยเฮาค่ะเนาะ เฮาค่ะเหตุการณ์เมืองไทยเมื่อในตีมนวันที่สิบหกวันที่สิบหกค่ะเนาะ เมื่อในตีปามาตัว อ่าก้นตีกว่าจ้องกว่าหลูกว่าต้านมาเย้าเฮาค่ะตีป้ากันมาซ้อนน้ำพลากันค่ะเนาะ ก็โสเฮาค่ะตีเลยกัดเลยเย็นตาเดี๋ยวในกว่านี่ค่ะเนาะ กลางก้น อยู่ก้นกว่าเลยตั้งก้นหลีก้นเป็นนะคะเนาะกลับมาไป เอาก็โสจำกันค่ะเนาะ อืม กะละมาค่ะแม่ป้า
ทำบุญ
เออกะทำบุญ
อันทำบุญนะ
<laughs> ไรบุญมาหนำหนาค่ะย่อ
ในช่วงเนาะ
เมื่อซ้อนน้ำพลาจอมนะพี่ขวย ปุ่นนาบานน่ะ เออมาแหละ
ยินดีนำนำค่ะเฮาก็ทำบุญมาค่ะ
ก็สวยอินค่ะ
อ๋อค่ะสาธุหนังกันค่ะ
สาธุ มาเมื่อซ้อนน้ำพลาจำกันค่ะน่ะ
อ๋อค่ะ
อย่าลืมนะ
สัมภาษณ์ใกล้กันเหรอ
อันนี้เขากว่า ตีกว่าเลวัดกันมาหน่อยค่ะเนาะกะกะกะทำบุญกันมา
กว่าย่องแหกว่าสวรรค์เสาเมืองมาค่ะ
กะเจ้าวันเจ้าเมืองกันละละลายอ่ะ
ป่าเจ้าเมืองไกว่าจับปูแฮไกป่าย่างอันวันค่ะ มันแต่มีห้อยตีนเจ้าพาราไว้ค่ะเนาะเหมือนเจิงตีนโตกอันว่านั่นค่ะว่าเป็นความไต้เฮา
อ๋อ อ๋อ เออเออ
เป็นความเมืองก็เป็นห้องว่าลอยผ้าวาดว่ะ
อ๋อ ในค่ะเนาะมาค่ะเนาะเขาหับเขาซ้อนน้ำพลาก่อน
มาซ้อนน้ำใจก็แม่คุ้มปอดนั่นไหนก็ขึ้นเลยหมอบอกเนี่ย
ในค่ะเนาะเขาขายแฮนไว้ที่เฮือน
ซ้อนน้ำปลาเหรอให้กัดดีเย็นดีเหมือนหนังไอ้ซ้อนเหมือนน้ำยาค่ะมาไหน
ซ้อนน้ำพลา
ย้อนให้กัดดีเย็นดีค่ะ ยังมามามาซ้อนน้ำปลาให้กัดดีเย็นดีตั้งปียันไหนมา
มาซ้อนน้ำพลากันค่ะ มาอยู่ลีตั้งปี
มันปากปียังก็
กะ
เนี่ยซ้อนนี่
เย็น
ซ้อน
นะ
เย็น
น้ำพลา
คนจะมึงซ้อนมาของเฮาเออ
อยู่ลีอยู่ลีกินหวาน
อันนี้ก็เอาตรงหน้านี่ก่อนเมื่อมันอยู่ตรงหน้าแล้วก็
โอ้อันนี้ผมเลยเอา เออใส่ยาว
ส่ง
เพิ่นเฮียนไว้แมว
เออเปิ้นก็แฮนค่ะไปอ่ะเขาก็หลุดซ้อนแน่ไหนหนออะไรกูสูงเหมือนกันแหละพอซ้อนยาวเนี่ยหันมากินข้าวมุ่นหอยก็ห่อๆค่ะน่ะ
เออใส่ยาวสองซีกันแน่นอน
ไม่เอาหรอกใจคิด
เอาเม็ดละกาเฮ็ดไปลูกลูกสิเฮ็ดไปจะพละ
เนื้อตะกาเฮ็ดหลงขมวนเสือไว้หืออันนั้นของปิโลอันนั้น
อันเมื่อว่าได้อ้วนเมื่อน่าได้แข็งอ่ะ
เมื่อแก้มก็ซื้อมาอมมาแอมมาลูก
เออลืม
สิเฮ็ดไปจะพละก่อน
ให้น้องนั่งให้อุบกันหนูดังว่าอะไรตาหาผัดกันได้ไหน
อืม
ไอ้น้องเหรอ
น้ำจัน
ไอ้จันน่ะ
เมื่อน่ะ
ตามมาเหรอ
เหมอ
นี่เหรอ
มีล่ะ
ดีเฮิรนนี่
เออ
หัวอกครับ
เมื่อดอก
สิหาตาผัดกันเมื่อสู่มาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ได้ช่วยหน่อยนะ
เมื่อกูคู่ได้กว่าซื้อของไหนว่าเล่นไหน
มาพูดได้ก่อไว้ผ่าเนาะ
อ๋อ
สูงเล็ก
ดีอ๋อเนี่ยนอกละเมื่อไหร่ร้านน่ะไอ้น้องจันเป็นวันของปอตั้งแม่เนอะ
คิวอะไรเขาคิวอะไร
อ๋อ
มันครอบครัวนะ
เขาคิ้วเขาคิ้วเอาเอาอันกัดอันเย็นนี่ค่ะทุ่งสามเขามีหนอเขาต้องเฮ็ดอันนี้กัดเย็นรวมกันพอมือเฮือนไผ่เฮือนมันก็มือเฮ็ดแทงก็เลยแทงน่ะ
ลูกน้องสินั่นน่ะออกตักไปในซ้อนไหนลูก
จังได้เฮ็ด พดนำเจ้าพลาไอ้ก็มาลูก
เออไปเอาหังก็เอามือ
ไอ้จังคลายหมู
มันไหลแปลงต้องใจเกี่ยวเอาลูกเป็นสาวไว้นั่งกวักมือลูกจะไล่แต่พี่ลูกเขาหาหาพี่หนีแหละ
แล้วแล้วแล้วอ้าวเออ
มัน
เต้า เต้าเอาน้
ไปกินบ้านสุดปีสุดแรงลูกเออมีสุขมีสุขมีลับแม่แต่ไม่มี
นายขมุนห่อนั่นก็มีน่ะ
เออใส่ยาในป้อมป้อขมุนหอป้อมเจ๊กันนะ <laughs> อันหรือวัดมาเอานั่นกินนะ
ขมุนห่อของกล้วย
ฮะเอาไปซีเมารถกะ
นี่
รถเครื่องของเมาอะนะ
ก็เมาอ่ะนั่น อ่า
<laughs>
ไหนรถถังไว้เหมือนเหมือนเขาแรกหวังไหนยาวรู้ไหน
ทางอ้อนั่นเจ๊เตี๋ยวออกอันนั่น
มันนั่นเอา อย่างลูกของมัน
ไปกินแต่เชียร์ยังไม่ได้เขียวอะไรเงี้ย
โอกาสหน้า
กินอะไรกินที่ต้องนั่งหน้าบ้าน
เออหมดน้ำไปแล้ว
หมดน้ำไม่ได้
เออเปื้อน
น่ะ
ไอ้หมดก้าบ้านหมดห้าได้ ตัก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 โง่
ได้รถถังนี้
แม่นได้ไหนหูน่ะ
ได้ไหนกันทำมันเผาไปสามโก้
อ๋อเจ้าอ่ะขมุนห่อ
เพื่อนเฮาก็เป็นของเฮาไว้เออ
<laughs> ขมุนห่อเพิ่นมาปั่นเฮาเฮาซื้อมาซื้อกัดมาสี่สิบบาทเราซื้อมาลูกว่าเฮ็ดมีภารกิจนะ
ไอ้น้องมือลำหลานอ่ะ
อะไรไอ้ตุ้นเนี่ยเมื่อจอมออกเมื่อจอมไอ้หลัวเมื่อจอมไอ้หลวง
อย่างยิ่งถึงเขาผมไม่ได้กำถ่อมถึงไอ้น้องเดียนะ
อ๋อ
กระถวา ไอ้แบบนี้เขาผมไม่อยากไอ้น้องมันกว่าต้องเขาละลา
<laughs> อ่าซ่อนดีๆพี่เน่เพิ่นถ่ายวิดีโอ
เออนั่นน่ะ
ขิงเลือนห้า
คือต้องหูฟังกัน
อืม อยู่ดีกินหวานเนอะ
กินร้านเออ
เออกระเพาะเดี๋ยวตกอ่ะ
เออเฮ็ดดีๆอ่ะเฮ็ดดีๆอ่ะ เฮ็ดดี
ไป
เออ
ไปไม่เป็นกูเลย เขาไม่ลงกดก๊อตมา
อันน้ำได้จังใส่
มามาเลย
ใส่แล้วพี่พี่ลักกี้ใช้ใส่ขำเลยใส่ลงค่ะใส่น้ำหอมมึงเฮาออก
น้ำอบ อะไร
อู้จะพารามาทางสูงทำไม
โอ้ได้สบายนะคะ
สบายนะคะ <laughs> อันนี้สบายนะคะ
ปลามึงหรอ
ใจอี
ปลามึงเราไม่หลุดร้อยน่ะยังมา
โอ้ดีดูเนี่ย
อืม
ในสภาพนะคะพวกเจาะที่อาจารย์
เขาแหลงใหม่บ้าเนาะ
อ๋อมือกำนันค่ะเนี่ย
เออมือเข้ามา
ปลาหนึ่งร้อยอ่ะเกี่ยมเมื่อมึงเราเก่งนะว่าคือคือนะ
ถึงกัน เอาสั่งเอาเมื่อมาเหลือเมื่อมาเอา เออเอาไว้ไหนเอา
ไก่ไว้
อยู่กันอะไรก็ในกันก็ความเลยเออ
เออสบายดี
สบายดีฮอดหนึ่งไอ้ ซ่อนน่ะ ย้อนอยู่ดีย้อนอยู่ดีกินหวาน
กินมันอยู่ดีไม่สู้เยี่ยนเยี่ยนเป็นเยี่ยนเป็น
สูงอ่ะ
มีโชคมีลาภ เงินได้สิบหกล้านอันนี้
ฮ่าเอาหกล้านได้ปอวะ
ก็ค่ะผมไม่เนี่ยมันจังรออะไร
อันไหน ถ้ากับป้าไก่จ้องเนี่ยอันตู้ตู้มัน
ก็คือว่ามันถูกแต่เป็นก็คือว่ามันดีอ่ะ ที่ทำที่จักมันเนี่ย เออเป็นดินเนี่ยมันต้องไปตั้งก่อน ก็เป็นดินเนี่ยบางจังรอแต่ก็เป็นเรียกมันเป็นนะ
อันนี้เก่ง หันป้าถังน้ำเหม็ง ตำมะม่วงกินเยอะว่ะ ตำมะม่วงส้มกินเยอะมะม่วงกินนั่นอย่าง ตำอ่ะตำมะม่วงส้มอ่ะ
น้าเขาลองซ้อนค่ะ ซ้อนหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็แหละ ตำโห
มันละลายเอามา มันละลายเอามาเลย
เออ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ซอยปันพ่องเนาะ
ก็หนู
กา กาวัดกาวัดมาซ้อนน้ำพลายอกำในโหลกินนะคะว่าเนาะ
เออมาให้
อันนี้ส่วนอันนี้ส่วนที่กิน
นั่นก็มีอาหารไหน
อันนี้เฮ็ดอย่างค่ะหมักมง
หมักมง
ตำหมักมง
ตำเนาะ มาเตยมาเตยมาเตยกินข้าวพักฟัง
น้ำพี่อู้ปลาอู้
อันนั้นข้าวต้มค่ะ
มากินนะ ก็ไปแล้วกินก็
ตุ๊กต้มมาม่าก็มีที่เฮ็ดนี่ นี่ค่ะเนาะ
กัดไปแล้วนั่นน่ะ
อันนี้น้ำพริกอบเนาะ อันนี้ค่ะเนี่ย
นั่นปลาอุ๊บ
อ๋อปลาอูบ
ปลาอุ๊บ
ก็มากินข้าวต้มกันค่ะเนาะ
อ๋อค่ะกำลังให้น้ำสดอยู่ค่ะ อัน
น้ำหมักแต่น้ำหมักแกกระบาล
บ๊ายบายคำกินอะไรค่ะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
กินไปเอา
นั่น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 กำในผักสวัสดีปีใหม่ให้แล่ผักสวัสดีเรือนห้าให้แล่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่เมือง
ค่ะมีดังก้นมาไถ่เฮาค่ะ
สาธุ
ดีกันกูก็เมื่อไหร่ขอให้ถูกเลขถูกหวยกันกูก็ค่ะ
เอาลงยินจมนำนำค่ะซื้อไว้หนึ่งไหวค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาก็ซื้อมาค่ะก็จงได้กินเล่นกันค่ะ ห้องมากูก็กูก็พี่น้องเฮาตั้งแต่ก็มีตั้งหรือก็มี
ย่ากันปีย่ากันปีหน้าเรือนเรือนห้าค่ะ
อ๋อค่ะปีหน้ายากกันทางค่ะ